จากปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำในสังคม ประชาชนถูกเอาเปรียบ ปัญหาหนี้นอกระบบ ปัญหาภัยพิบัติ สิ่งแวดล้อม น้ำเสีย ขยะ ที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ไปจนถึงปัญหาสังคม ยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย บ่อนการพนัน ทุกปัญหาความทุกข์ยาก ความเดือดร้อน คลี่คลายได้ที่นี่ ศูนย์ดำรงธรรม กระทรวงมหาดไทย ศูนย์ดำรงธรรม เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานบูรณาการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทุกเรื่อง ในลักษณะศูนย์บริการร่วม เป็นการทำงานในมิติใหม่ ตามคำสั่งคสช.ฉบับที่ เก้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้จัดตั้งศูนย์บริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Serviceโดยมีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดและอำเภอทั่วประเทศ และมีกลไกชุดปฏิบัติการตำบลทุกตำบล ทำหน้าที่เป็นชุดเคลื่อนที่เร็ว แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนเฉพาะหน้าให้กับประชาชน
ตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณผู้ชมครับศูนย์ดำรงธรรมมีสาขาอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทยสองปีนับตั้งแต่คสช.ได้ตั้งศูนย์ดำรงธรรมขึ้นนะครับได้ทำงานอย่างรวดเร็วและก็กระชับฉับไว
ศูนย์ดำรงธรรมได้ให้บริการรับเรื่องราวร้องเรียน ร้องทุกข์ ให้บริการสาธารณะแบบครบวงจร ให้คำปรึกษา ให้ข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนสนใจ รวมไปถึงการรับแจ้งเบาะแสการกระทำผิด จนนำมาสู่การเข้าจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย เช่น การจัดการกับขบวนการการค้ามนุษย์ จับกุมผู้ค้ายาเสพติด ส่วนหนึ่งได้เริ่มต้นจากที่นี่ ศูนย์ดำรงธรรม
ประชาชนท่านใดที่ประสบปัญหาและต้องการร้องทุกข์นะครับนี่หนึ่งห้าหกเจ็ดเบอร์นี้จะช่วยท่านได้ทันทีที่ศูนย์ดำรงธรรมได้รับการร้องทุกข์จากท่านนะครับชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วจะลงไปยังพื้นที่ของท่านทันทีและไปตรวจสอบว่าเรื่องที่ท่านกำลังมีทุกข์นั้นคืออะไร
การทำงานของหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาฉุกเฉินเร่งด่วน เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจะทำการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหา ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลและทุกส่วนราชการ แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในระดับพื้นที่
การทำงานเชิงรุกด้วยการเข้าหาประชาชนและการใช้นวัตกรรมใหม่ๆของศูนย์ดำรงธรรมนะครับเรียกว่าสามารถแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและสร้างความศรัทธาความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอย่างมากเลยทีเดียวเรียกว่าประชาชนอุ่นใจเมื่อมีศูนย์ดำรงธรรมครับ
กระทรวงมหาดไทย มุ่งมั่นบำบัดทุกข์ บำรุงสุข พร้อมเคียงข้างพี่น้องคนไทย